ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินให้เช่านะครับของเราจะเช่าระยะสั้น เช่าระยะยาวนะครับได้เลยนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่13ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินให้เช่านะครับเหมาะเลยนะครับของเราถมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ครับด้านหน้านะครับของเราจะเป็นถนนใหญ่นะครับเส้น340นะครับเป็นฝั่งทางขาขึ้นนะครับไปทางบางปะมาสุพรรณนะครับถ้าเป็นด้านโน้นนะครับวิ่งกลับเข้ากรุงเทพปทุมนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับด้านหน้านะครับถมเรียบร้อยนะครับทำ ทางเข้าเรียบร้อยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ของเราติดถนนใหญ่นะครับเส้น340นะครับครับที่รถวิ่งไปนะครับทางนี้ไปทางอำเภอบางปะมาไปสุพรรณบุรีนะครับ ลงอีสานนะครับด้านนี้นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอำเภอบางปะมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ14กิโลนะครับเราวิ่งไปนี่นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอำเภอลาดบัวหลวงนะครับเผื่อท่านใดนะครับไปตลาดซื้อของนะครับจากตรงนี้นะครับไปถึง ตลาดลาดบัวหลวงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ18กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่57กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่58กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงศาลายานะครับตรงม.มหิดลนะครับก็อยู่ที่65กิโลนะครับเผื่อ FC ผมนะครับเช็คระยะเส้นทางนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับให้เช่านะครับจะเป็นเช่าระยะสั้นระยะยาวได้หมดเลยนะครับ ของเราทำ ทางเข้าเอาไว้แล้วนะครับด้านโน้นนะครับของเราก็มีทางเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับ ของเราทำทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยนะครับวางท่อวางอะไรเสร็จสรรพนะครับ เหมาะนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับจากตัวนี้นะครับเราไปโน่นเลยนะครับ ครับไปถึงตรงที่ ห้องเช่านะครับนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ80เมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับเผื่อท่านใดนะครับมองหาที่ดินให้เช่านะครับดูทิศทางดูความกว้างของด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับเป็นเนี้ยอยู่ที่80เมตรนะครับของเราจะเป็นพื้นที่ถมให้หมดแล้วนะครับและด้านหลังนะครับของเราก็จะมี บ่ออยู่ลูกนึงนะครับส่วนบ่อนะครับเราจะใช้ประโยชน์ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับเงื่อนไขนั้นเราก็มาคุยกันนะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินให้เช่านะครับจะทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับท่านใดชอบสนใจนะครับอยากจะ ดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะรู้รายละเอียดนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ นะครับถมบดอัดแน่นอย่างดีเลยนะครับ ครับและเส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับสร้างปั๊มสร้างอะไรเหมาะมากนะครับเส้นนี้รถเยอะนะครับทำตลาดนัดได้เลยนะครับ และของเรานะครับอยู่ฝั่งทางขาขึ้นนะครับ ครับส่วนด้านความลึกนะครับจากตรงเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับนะตรงที่ดินของเรานะครับ ปึ๊บเราไปนู่นเลยนะครับเลยตรงที่ ช่างนะครับกำลังทำรั้วลวดหนามนะครับเนี่ยกำลังกั้นรั้วอยู่นะครับครับความลึกนะครับจากด้านเนี้ยนะครับตรงเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับแนวเขตของเรานะครับนะครับเราไปนี่เลยนะครับ ครับด้านนี้นะครับจะลึกไปอยู่ที่ประมาณ90เมตรนะครับนะไปประมาณ90นะครับ พอ90ปุ๊บนะครับของเราก็ตัดตรงๆมานี่เลยนะครับเนี่ย นะครับด้านนี้นะครับ ความกว้างของช่วง ด้านท้ายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ120เมตรนะครับนะครับก็คือจาก แนวนี้นะครับเนี่ยมานี่เลยนะครับ120นะครับ แล้วก็ไปนู่นเลยนะครับเนี่ยประมาณ ต้นไม้นะครับนะครับจากต้นไม้นะครับเรามานี่นะครับเนี่ยของเราจะขยักเนี่ยถึงตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับ เนี่ย100เมตร100เมตรแล้วจากนี้มานี่นะครับ ก็จะอยู่ที่44เมตรนะครับครับส่วนผังรูปแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวผมให้ FC ดูผังนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นผังไว้ให้ดูนะครับจะได้ เห็นลักษณะรูปแปลงที่ดินของเรานะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและรอบๆเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่13ไร่ด้วยนะครับของเราให้เช่าระยะสั้นระยะยาวนะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมและทีมงานบ๊ายบายขอบคุณครับ